วันนี้เป็นวันที่สามแล้วนะครับที่เราอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น เมื่อเช้าเราออกจากโกเบครับแล้วก็นั่งชินคันเซ็นมาที่ฮิโรชิมามีอะไรที่ฮิโรชิมาบ้างเดี๋ยวติดตามกันครับ
การเดินทางในฮิโรชิมานะครับ ส่วนใหญ่ก็ใช้รถรางแบบนี้ครับ ฮิโรชิมาเป็นเมืองที่โดนระเบิดในช่วงสงครามโลกครับ และนี่ก็คือ Atomic Bomb Dome ซึ่งเป็น dome ที่โดนระเบิดจนเหลือซากอย่างที่เห็น ปัจจุบันนะครับได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกไปเรียบร้อยแล้วครับ เราเดินต่อมาบริเวณใกล้เคียงนะครับ เป็นอนุสาวรีย์เด็กหญิง sadako ตำนานนกกระเรียน หนึ่งพัน ตัวครับ เด็กหญิง sadako รอดชีวิตในช่วงสงครามมาได้ แต่หลังจากนั้นครับเกิดป่วยหนักด้วยพิษจากสารเคมีของระเบิดในช่วงสงคราม เธอเชื่อว่าถ้าพับนกกระเรียนครบ หนึ่งพัน ตัวนะครับ จะช่วยให้เธอรอดชีวิต แต่สุดท้ายเธอก็ต้องเสียชีวิตลงครับ
ตรงนี้นะครับก็คือ Ground Zero หรือว่าจุดที่ระเบิดลงที่เมืองฮิโรชิมาครับ เขาก็จุดไฟไว้ตลอดเวลา
จุดนี้เป็นบริเวณที่ทำพิธีรำลึกนะครับ เมื่อมองผ่านช่องจะมองเห็น ground Zero และ Atomic Bomb Dome พอดีครับ หลังจากนั้นเราเข้ามาในส่วนของพิพิธภัณฑ์นะครับ ซึ่งเขามีอุปกรณ์ให้เช่า แล้วก็มีเสียงบรรยายภาษาไทยด้วยครับ เวลา แปดโมงสิบห้านาที คือเวลาที่ระเบิดลง นาฬิกาเรือนนี้จึงหยุดเดินที่เวลา แปดโมงสิบห้านาทีพอดีเป็นนาฬิกาที่ได้รับการบริจาคมาครับ เมืองฮิโรชิมาในอดีตนะครับ มีความสมบูรณ์และเป็นย่านสำคัญของประเทศญี่ปุ่นครับ นี่คือสภาพก่อนโดนระเบิด หลังจากที่ระเบิดลงฮิโรชิมาก็มีสภาพเป็นแบบนี้ครับ หุ่นที่จัดแสดงในส่วนนี้นะครับ เขาเคยหารือกันว่าควรจะเอาออกจากพิพิธภัณฑ์หรือไม่ เพราะว่าดูโหดร้ายเกินไปครับ แต่ปัจจุบันก็ยังตั้งแสดงอยู่ นี่คือลูกระเบิดจำลองนะครับ จะเห็นว่าลูกระเบิดขนาดเพียงเท่านี้เอง สามารถถล่มฮิโรชิมาได้ทั้งเมืองเลย เท่าที่ฟังการบรรยายนะครับ เนื้อหาส่วนใหญ่บรรยายถึงความโหดร้ายที่สหรัฐมาทิ้งระเบิดที่ญี่ปุ่น ประชาชนได้รับความทุกข์ทรมาน แต่เนื้อหาไม่ได้บรรยายถึงสาเหตุที่สหรัฐต้องมาทิ้งระเบิดที่ญี่ปุ่นครับ ดูแล้วก็หดหู่ บางคนถึงกับกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ สงครามช่างโหดร้ายจริงๆนะครับ เราขอไว้อาลัยให้กับผู้เสียชีวิตด้วยครับ